ข้าวยังครับ มาดูน้ำกัน ก็ยังมีนิดนึง น้ำก็เริ่มแห้งครับ ฝนไม่ตกมาหลายวัน เป็นอาทิตย์แล้ว ข้าวก็เขียวสวยงามอยู่ ก็มีหนูมาแทะมากัดกินข้าวแล้วเด็ก น่าจะใช่ ต้องเอาบ่วงมาต่อแล้วครับ เห็นแล้ว เสร็จแน่มึง กัดข้าวกินหมดเลย ไม่มีน้ำ น้ำมีครึ่งเดียวนะ ก็รอยหนู นี่ หากินอยู่แถวนี้เอง หาอะไรก่อน เดี๋ยวบ่วงมาใส่ นี่แต่รอย นี่ หนู กัดต้นข้าวหมดเลย นี่รอย ทางเดินของหนู กัดกินข้าว